Mazda CX-5 ใหม่
ครับ
เป็นเจเนอเรชันที่ 3 แล้วนะครับ ที่เราจะได้มาเจอกันนะครับ ช่วงท้ายคลิปเรื่องของราคาที่ใครอยากรู้ เราจะกระซิบบอกให้ท่าน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับ Mazda CX-5 ใหม่
ครับ
เป็นเจเนอเรชันที่ 3 แล้วนะครับ ที่เราจะได้มาเจอกันนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยประวัติศาสตร์นะครับ ย้อนกันนิดนึง CX-5 ใหม่เนี่ยถือเป็นเรือธงของ Mazda เลยนะครับ
ครับ
เจเนอเรชันนี้นะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่นำเสนอของดี และจะเปิดตัวมา 3 รุ่นด้วยกัน
3 รุ่นแล้วนะฮะตัวนี้เป็นรุ่นที่ 3 นะฮะ
ครับก็จะมี ครับ ในรุ่นย่อยเขานะครับจะมีรุ่น 2.0S ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซิน
ครับ
นะครับแล้วก็รุ่น SP ซึ่งเป็นเครื่องยนต์เบนซินเหมือนกัน
แล้วก็อีกตัวหนึ่ง
และ 2.2 ดีเซลจะมี 3 รุ่นด้วยกันนะครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้นะครับก่อนจะเป็นเจเนอเรชันนี้เนี่ย Mazda ทำยอดขายเฉพาะ CX-5 ทั่วโลกนะครับ 4.6 ล้านคัน
โอ
เพราะฉะนั้นนี่บอกเลยว่าไม่ธรรมดาแน่นอน
้ ใช่ตัวนี้
นะครับ
ตัวนี้เขาขายมาเยอะมากนะตัวนี้ฮะ
ใช่ ส่วนในบ้านเรานะครับ2เจเนอเรชันแรกนั้นทำยอดขายรวมกัน 33,000 คันนะครับคันที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับเป็น 2.0 SP นะครับเป็นรุ่นท็อปของฝั่งเบนซินนะครับซึ่งมีสมรรถนะเครื่องยนต์ถึง
ครับ
165 แรงม้า
ครับ
แรงบิด 210 นิวตันเมตร
ถือว่าแรงมาก
ทำอัตราประหยัดอยู่ที่ 13.9 กิโลเมตรต่อลิตร เพราะฉะนั้นบอกเลยว่าลงสนามแข่งคันนี้ขวัญใจเครื่องยนต์สันดาปภายในยังอยู่ที่ คันนี้แน่นอน
ฮะ
วันนี้เราจะพามาดูรายละเอียดกัน
ครับแล้วตัวนี้เป็นสีใหม่นะครับตัวนี้เป็นสี
นะครับ ครับ
Polymetal Grey นะครับเป็นสีใหม่ที่เพิ่มมา2สี
ครับ ใช่
นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูบ้างว่าตอนนี้มีอะไรใหม่เข้าบ้างที่เพิ่มเข้ามาในรถนะฮะโอเค
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงท้ายคลิปเรื่องของราคาที่ใครอยากรู้ เราจะกระซิบบอกให้ท่าน
ครับผมไป
ไปดูกันครับ
ครับด้านหน้าเนี่ยคือไฟหน้านี้ใหม่เลยนะไฟหน้าไฟท้ายเนี่ยจะเป็น LED ใหม่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็มาที่กระจังหน้าเนี่ยสี Piano Black ดำ Piano Black นะครับที่ให้มานะครับแล้วก็
ครับ
ส่วนนี่สปอยเลอร์ด้านล่างก็เป็นสีดำอันนี้คือเป็นสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่ของสำหรับ
ครับ
Mazda CX-5 ตัวนี้นะครับ
ครับ
ที่ด้านข้างและก็ล้อที่เป็นลายใหม่นะฮะ
ครับ
ตัวนี้ก็เป็นล้อขนาด 19 นิ้วขนาดยางอยู่ที่ 225 55 R19 นะครับตัวนี้ก็ ล้อแม็กมี2ลาย
ครับ
นะครับขนาด 19 นะครับแล้วก็สิ่งที่แตกต่างกันระหว่างตัวเบนซินกับดีเซลนะครับตัวนี้คือ นี่ครับซุ้มล้อนะครับแล้วก็ลากมาถึงตัวชายประตูตัวนี้
ครับ
จะเป็นตัดสีดำนะฮะแต่ส่วนเป็นดีเซลนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ
ครับ
นะฮะรวมทั้งถึงตัว
บังลมด้านข้างด้วย
ใช่ครับ
นะครับ รวมไปถึงเส้นท้ายด้านหลังรถก็จะเป็นดีไซน์เดียวกันทั้งหมดถ้าเป็นดีเซลนะครับจะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมดแต่พอเป็นเบนซินนะครับข้างฝาท้ายกับ สเกิร์ตล่างนะครับ ก็จะแยกสีเป็นสีดำแบบนี้เป็นดำด้าน และอีกหนึ่งจุดเด่นที่เป็นข้อแตกต่างระหว่างเบนซินกับดีเซลก็คือ ถ้าเป็นท่อไอเสียดีเซลจะมีขนาดใหญ่กว่า แต่เป็นระบบท่อคู่ทั้ง 2แบบนะครับ
ครับ เหมือนกันนะฮะ
ทั้ง 2 รุ่น
แล้วก็ไฟท้ายนี่ครับที่เขาเป็นดีไซน์ใหม่นะครับตัวนี้ครับนี่มาดูที่ฝาท้ายนะครับถ้าเราพกกุญแจไว้นะครับตัวนี้เป็น
ครับ
hands-free เข้ามาปึ๊บแล้วก็เดินถอยเราออกมา ฝาจะเปิดเองนะฮะในขณะบางคนถามว่าทำไม เตะแล้วฝาไม่เปิดเพราะคุณไม่ถอยออกมานอกรถนะฮะมันจะมีระยะเซ็นเซอร์อยู่นะครับแล้วก็เรื่องของความปลอดภัย safety นะฮะ เรา
Protection Jam ครับ
จะดูว่ามันจะเป็นยังไงน้ำหนักนะฮะ ก็ถือว่าโอเคไม่
10 ให้เท่าไหร่ครับ
ศูนย์เนี่ยฮะถือว่าเบานะ10 ถือว่าแรงอันนี้ก็อยู่ประมาณ
ครับ
3-4 เพราะว่ายังมีการสู้อยู่นิดหน่อยแต่คือถือว่าไม่ได้รุนแรงนะฮะ
โอเค
โอเคถือว่าปลอดภัยอยู่
ครับ
นี่เรามาดูที่ต่อที่ด้านท้ายเข้ามาแล้วไหนๆก็เปิดแล้วนะ
ครับ
เบาะด้านหลังนะครับผู้โดยสารตอนหลังพับแบบ40 20 40ถือว่าเป็นการอเนกประสงค์ในการพับเบาะในการใช้งานมากเลย
ครับ ครับ
คุณจะพับ20ตรงกลางก็ได้จะพับ40ฝั่งนี้ก็ได้หรือพับ60เหลืออีก40ก็ได้นะอยู่ที่การใช้งานเลย
ครับ
นะครับ
ถ้าต้องการให้ปรับเบาะราบไปก็เอาคานตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็ปรับเบาะพับไป
ครับ ใช่แต่
ถุงกอล์ฟ4ใบสบายๆครับ
นี่ครับเรื่องตัวนี้ผมถือว่าดีมากนะ
ครับ มีปิด
ปิด นี่บังสายตานะครับคือปิดจากด้านนี้นะครับ
นะครับ ซึ่งจะเกี่ยวกับ ฝากระโปรงด้านบนนะครับ
คือเก็บสัมภาระ สิ่งอะไรที่มันแบบว่า
ไม่ต้องการให้มองเห็นจากสายตาภายนอกนะครับ
ใครเห็น
บังสายตาได้ แล้วก็แค่ปิดมันลงมาแค่นั้นเอง
นี่นะครับแล้วมาต่อที่ กันชนหลังนิดนึงนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับเป็นสีดำไม่ได้เป็นสี ไม่ได้เป็นทำสีนะเป็นตัวพลาสติกเลยนะฮะอันนี้สมมุติว่าถ้าโดนขีดข่วนอะไรมาตัวนี้ก็คือไม่ต้องทำสี มันเป็นตัวพลาสติกเลยนะครับ ว่าเหมาะการใช้งานอย่างเดียวเลย
มาดูกันที่ภายในนะครับ ดีไซน์ยังคงเป็นจุดเด่นของเขาโดยตรง
ครับ
โคโดดีไซน์ Less is more เรียบแต่ดูเยอะ
อันนี้คือ Mazda บอกเลยว่า ทุกอย่างเขาเป็นงานศิลปะ
ครับ
นะครับเน้นทำมือและปานีตนะฮะสิ่งที่เพิ่มมาใหม่ที่เห็นตรงนี้คือด้านหน้าเนี่ยครับจะเป็นลายไม้อันนี้เป็นไม้แท้นะครับ
ครับ ซึ่งถ้าเป็นรุ่น 2.5 S 2.0 SP เนี่ยจะเป็น Real Wood หรือไม้แท้นะครับ
ใช่
แต่ถ้าเป็น 2.0 จะเป็น Metal Wood หรือไม้เทียม นะครับ
ครับ
ส่วนภายในนะครับสีของเบาะถ้าเป็นรุ่นนี้ 2.0 SP จะเป็นภายในสีดำ
ครับ
แต่ถ้าเป็นรุ่น 2.2 ดีเซลนะครับ เป็นเครื่องยนต์เนี่ยก็จะเป็นภายใน Nappa สี
ครับ ก็จะมี สี แดงนะฮะแดงเข้มๆนะฮะ
ใช่ น้ำตาลแดงสวยงามทีเดียว
พวงมาลัยครับพวงมาลัยสิ่งที่เพิ่มมาก็คือตรงนี้เป็น multifunction อยู่แล้วสิ่งที่เพิ่มมาใหม่คือ
ครับ
Paddle Shift นะครับนี่เพิ่มเข้ามา
มีทุกรุ่นนะครับตั้งแต่รุ่น
ครับ
2.0 ขึ้นมาเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็หน้าจอนะครับยังเป็นแบบ 8 นิ้ว แล้วก็มี Heads Up Display ที่สามารถแสดงผลบนกระจก
ครับ
เราไม่ต้องละสายตามามองหน้าจอ
เพราะหน้าจอตัวนี้คือเป็นหน้าจอ Multi Display เนี่ยฮะตัวนี้เพิ่มมาใหม่
ครับ
8 นิ้ว แล้วก็รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะฮะหมดเลย
ครับ
แบบไร้สายด้วยนะครับ
ครับ ส่วนการสั่งการหน้าจอใช้ระบบ Center Command หรือ คอนโซลตรงกลางตรงนี้นะครับ เพื่อให้เราใช้มือหมุนโดยที่ไม่ต้องเอามือมาแตะหน้าจอจนเกิดอันตราย
ไม่ต้องเอื้อมคือไม่ต้องละมือจาก
ไม่ต้องเอื้อม ใช่
พวงมาลัยไปตรงนี้มากขึ้นนะฮะเพราะว่า
ครับอันนี้ผมชอบนะ เวลาใช้งานจริงเนี่ย ถ้าเป็นรถสมัยใหม่นะครับ ก็จะต้องเอามือไปแตะหน้าจอ แล้วบางครั้งเนี่ยมันไม่ใช่ง่าย
ใช่
สำหรับการเข้าฟังก์ชันลึกๆ
แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่เพิ่มเข้ามาใหม่เลยคือนี่ครับ ซันรูฟ
นะครับเป็นสลูฟนะครับ
นี่ทำให้ห้องโดยสารดูกว้างขวางขึ้นนะฮะมันไม่อึดอัดไม่เทอะทะนะครับ
ระบบเครื่องเสียงของคันนี้นะครับ
เป็น
มาพร้อมลำโพง Bose
8 ตำแหน่งนะครับ
นะครับ
บอกเลยว่า Mazda นี่เขาผูกขาดกับ Bose ไปมาตลอดทุกรุ่น
ครับ
เสียงดีนุ่มลึกโอ้โหเพราะมาก
จุดเด่นของรถคันนี้นะครับ หรือว่านิยามของเขาต้องมาพร้อม 1 ความปลอดภัยอันเกิดจากเทคโนโลยีการขับขี่
ครับ
2 ความสะดวกสบาย คือระบบการใช้งานในรถนั้นจะต้องใช้งานได้จริงและสะดวกสบายด้วย
ครับ
3 ความสุนทรีหรือความปราณีตที่เกิดขึ้น จะต้องสัมผัสได้ในทุกตำแหน่ง
มันคืองานศิลปะของเขานะฮะ
นี่คือ 3 จุดเด่น ของ Mazda CX-5 เลยนะครับ
ครับผม
ที่เพิ่มเข้ามาก็คือระบบ Wireless Charger นะครับ มีฐานรองป้องกันการลื่นไถลเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะครับ
แล้วตัวนี้ก็คือมีแอร์แยกด้วยของผู้โดยสารตอนหลังด้วยนะฮะและสิ่งหนึ่งที่ผมชอบก็คือเนี่ยที่วางแก้วมีให้ 2ใบแล้วก็มีทุกมันมีอยู่นะฮะเป็นไงพี่เจี๊ยบด้านหลัง
เสียบสาย ครับ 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 ที่อยากบอกเลยคือมีเบาะที่นั่งเขาจะเป็นแบบ theater seat ข้างหลังจะสูงกว่าข้างหน้านิดหน่อย
ครับ
ทำให้ไม่บดบังทัศนวิสัย
สำหรับผู้นั่งโดยสารด้านหลังจะได้ไม่รู้สึกอึดอัดนะฮะ
ใช่ ครับที่พี่กวางถามว่านั่งสบายไหม ก็ถือว่านั่งได้แล้วสบายดีอยู่แล้ว หมอนรองดีอยู่แล้ว แต่ถ้าอยากให้สบายกว่านี้นิดนึง
นี่ปรับได้อีก1 step นะฮะเอนหลังได้อีก1
ถูกต้อง
step นี
นี่นะครับ
่
นิดนึงแต่ก็ช่วยให้ความผ่อนคลาย
ดีขึ้นหลับเลยเราบอกขยับปุ๊บหลับแน่
ดีขึ้นมากเลย นะครับ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถคันนี้นะครับ CX-5 มาพร้อมกับระบบที่เรียกว่า G Vectoring Control ซึ่งมีผลทำให้การเคลื่อนตัวของผู้โดยสารนั้นน้อยมาก นี่เป็นอาการที่ทำให้ช่วยให้ไม่เมารถหรือไม่เหนื่อยล้าในการเดินทางไกลครับ
แล้วช่วงล่างเนี่ยเขาเปลี่ยนใหม่ด้วยเพิ่มเข้ามาใหม่ด้วยเราบอกเลยว่านั่งปุ๊บนะเดิมเนี่ยก็นิ่มนิ่มอยู่แล้วคราวนี้ช่วงล่างใหม่ทำให้รถนิ่มกว่าเดิมอีกนะฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 เบนซินนะครับ Skyactiv G พลัง
ครับ
165 แรงม้า
อือฮึ
แรงบิด 210 นิวตันเมตรนะครับ อัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 13.9 กิโลเมตรต่อลิตรครับ
ครับตัวนี้ก็ถือ
นี่ครับ ความสวยงามถือว่าเก็บงานได้ละเอียด
ใช่
เดี๋ยว
มาดูช่วงนี้นะผมว่าเนี่ยช่วงนี้การเก็บขอบงานเนี่ยนะผมว่ามันจะมีพลาสติกอย่างเงี้ยติดเรียบร้อยมาก
ครับ
ก็สมกับที่เขาบอกว่าเป็นงานศิลปะของรถยนต์นะฮะ
ครับ
ดูมีปิดฝาเครื่องปิดอะไรนี่ดูเรียบร้อยดูงานสวยเปิดห้องเครื่องมาด้านหลังยังมีตัวกันร้อนกันอะไรนี่เลยครับถือว่าโอเคเลยอะทำออกมาได้ดี
ครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้อแตกต่างระหว่างเบนซินกับดีเซลนิดนึงครับ
ดีเซลครับ มาดีครับดูตัวดีเซลสิ่งที่แตกต่างเลยนะครับ ก็คือนี่ชายล่างนะครับ ตรงนี้พอถึงรับซุ้มล้อ
ครับ
แล้วครับก็เลาะสเกิร์ตชายข้างรถไปเลยนะครับ
ครับ
สิ่งที่แตกต่างเลยนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถไปเลยนะฮะแต่ตัวเบนซินเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับตัวนี้ลากมาเลย
ที่ทำไม ครับ
แล้วล้อแม็ก
จะเป็นขนาด 19 นิ้วเท่ากัน แต่ว่าลายจะเป็นคนละลายกันนะครับ
ลายก็จะดูคนละแบบกันอันนี้เป็นสีเดียวนะฮะแต่ส่วนเบนซินจะเป็น
ครับ
two-tone
มาดูด้านหลังกันต่อครับ แผ่นรองด้านล่างจะเป็นพลาสติกสีดำเหมือนกันนะครับ ถ้าเผื่อโดนขูดขีดนิดหน่อย ไม่ต้องทำสีใช้งานต่อได้เลยนะครับ และท่อไอเสียจะเป็นแบบคู่เหมือนกัน แต่ขนาดจะใหญ่ 195 แรงม้า
ครับ
450 นิวตันเมตรนะฮะ
ตัวในดีเซลจะแรงกว่านะฮะ
ใช่ครับ แล้วก็อัตราสิ้นเปลืองจะอยู่ที่ 15.9 กิโลเมตรต่อลิตรครับสำหรับคันนี้
ครับไปดูข้างในกันที่มีข้อแตกต่างอะไรบ้างปะสิ่งที่แตกต่างเลยคือภายในเบาะนะฮะตัวนี้เป็นจะมีพัดลมด้วยคือเป่าไล่ความร้อนออกจากเบาะนะครับแล้วก็สีที่แตกต่างอันนี้เป็นสี
น้ำตาลเข้ม
เข้มครับ
นะครับ สวยงามมากและอีกหนึ่งสิ่งก็คือที่พวงมาลัยนะครับ จะมีขอบโลหะสีเงินแต่งทรงกลมตรงนี้ให้เห็นความแตกต่างครับ
ครับนี่แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นเรียววูดเป็นไม้แท้นะฮะแล้วก็คอนโซลก็เป็นแบบ soft touch เหมือนกันแต่อันนั้นจะเป็นไม้เทียมตัวนี้จะเป็นไม้แท้ที่ต่างกันนะครับ มาดูเรื่องราคานะครับของ Mazda CX-5 ตัวใหม่นะฮะตัวนี้ราคาเนี่ยจะถูกลง 100,000 ถึง 250,000 บาทเลยนะรุ่นแรกเลยรุ่น 2.0S นะฮะราคาประมาณอยู่ที่ 1,150,000 บาทถึง 1,250,000 บาทอันนี้คือตัวเริ่มต้นนะฮะตัวที่ 2 รุ่น 2.0 SP ราคาอยู่ที่ 1,250,000 บาทถึง 1,350,000 บาทส่วนดีเซลรุ่น XDL นะฮะราคาอยู่ที่ 1,600,000 บาทถึง 1,700,000 บาทนะครับ
และนี่คือ Mazda CX-5 ใหม่นะครับ นี่เป็นเรือธงของ Mazda ซึ่งใครสนใจนะครับ รีบไปทำชื่อจองไว้เลยที่ m.mazda.co.th นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อที่อยู่ให้อย่างเป็นทางการ
ใช่เพราะว่าจะรับส่วนลด
ถ้าจองช่วงนี้ส่วนลดเพียบโปรโมชั่นเพียบ
โอ้ส่วนลดมากมายนะฮะ
เริ่มตั้งแต่ดอกเบี้ยนะครับ 1.99% นะครับ
ครับ
รับประกันตัวรถ 5 ปีนะครับ
ครับ
insurance หรือว่าประกันภัย 1 ปี และถ้าคุณจองนะครับ และรับรถภายในสิ้นปีนี้จองถึงวันที่ 27 นะครับ และรับรถก่อน
27 พฤศจิกาเนาะ
สิ้นปีนะครับ คุณจะได้รับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ส่วนลดอีก 20,000 บาท อันนี้นอกเหนือดอกเบี้ย 1.99 แล้วนะ รับอีก 20,000 เดี๋ยวยังไม่จบ ถ้าคุณเป็น Mazda Family คุณมีอีก 30,000 บาท
ครับรวมทั้งหมดของ Mazda Family คือลูกค้าเก่า 50,000 บาทนะฮะโอเค
50,000 บาท นะครับสนใจรีบไปที่โชว์รูมเลยนะครับ
ครับรีบไปจับจองกันได้นะฮะ
ครับผมเอาละครับ วันนี้เวลาของเราหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวโอกาสต่อไปเราจะไปรีวิวรุ่นอะไร จะไปทดลองขับเมื่อไหร่ เราจะนำเสนอกันนะครับ
เราจะมาให้ดูชมอีกรอบหนึ่งนะฮะวันนี้ผมกับพี่เจี๊ยบลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ